ข่าวกรีกเสร็จเนี่ยข่าวอื่นๆซึ่งเป็นข่าวที่สนับสนุนให้ทองคำขึ้นไปเนี่ยมันยังไม่มีก็ถูกเทขายลงทำกำไรลงมาตามปัจจัยทางเทคนิคนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองว่าจากสัปดาห์นี้ไปอีกสัปดาห์ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีข่าวซึ่งสามารถ support ทองคำหรือว่ากดดันทองคำให้ลงแรงๆหรือขึ้นแรงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็ยังคงแนะนำนักลงทุนว่าน่าจะลงทุนในกรอบเราก็มองกรอบของสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ต่างกับสัปดาห์ที่แล้วก็คือแนวรับอยู่ 1,704 แนวต้านอยู่ที่ 1,750 ตรงนี้เป็นจุดรับจุดต้านสุดท้ายซึ่งถ้าเบรกซิกใจซิกหนึ่งก็อาจจะต้องมีการ วิธีการลงทุนอีกครั้งหนึ่งจนกว่าจะมีสายชัดเจนว่า Physical Clip จะมีการจัดการ ที่แน่นอนที่เห็นชัดหรือว่า QE3 จะมีการเพิ่มวงเงินไหมหรือ Operation Twist จะมีการต่ออายุสัญญาไหม
อืมครับ
3-4 ตัวนี้เป็นตัวปัจจัยหลักเพราะว่าทางซีกยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีภาพที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นแล้วอะค่ะ
นะครับก็ราคา silver โลหะเงินก็โดนทุบลงไปหน่อยหนึ่งปลาตินัมนะฮะก็อ่อนตัวลงไปเล็กน้อย คุณพวันดูสัปดาห์นี้จะมีวันหยุดของเรา5 ธันวาตอนวันพุธจะมีเอฟเฟกต์ต่อการซื้อขายทองในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
คือทาง YLG ก็ยังทำการอยู่ปัจจุบันปกติเพราะว่าที่ตลาดโคเมกยังคงเปิดอยู่เราก็สามารถที่จะ support ลูกค้าได้นะคะส่วนเรื่อง FX เนี่ยในอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ความผันผวนก็ไม่ได้มีมากมายเท่าไหร่เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักที่นักลงทุนควรจะจับตามองน่าจะเป็นราคาทองคำเองซะมากกว่านะคะ
อืม
สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีข่าวซึ่งค่อนข้างใหญ่อยู่ 3-4 ตัวซึ่งนักลงทุนควรจะจับตามองไม่ว่าจะเป็นการประชุมของกระทรวงการคลังวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะของซียุโรปหรือว่าการประชุมของEU
อืม
Summit ซึ่งอาจจะมีการ แถลงนโยบาย Minimum Bid Rate ในวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์จะมีการจ้างงานนอกภาคการเกษตรซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักซึ่งอาจจะทำให้ทองคำเนี่ยดีดตัวขึ้นแรงๆหรือลงแรงๆได้ เชื่อว่าวันศุกร์นี้อาจจะทำให้เราสามารถมองเห็นว่าทิศทางทองคำอาจจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นหรือขาลงก็ได้
อืม
สิ่งที่สำคัญสำหรับเดือนนี้ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการทำการเนี่ยและโดยส่วนใหญ่เนี่ยทางยุโรปกับอเมริกาก็คงจะทำงานกันประมาณสัก2อาทิตย์หลังวันที่15ก็จะเป็นการปิดระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า2อาทิตย์สุดท้ายเนี่ย
โอ้ครับ
ถ้าหลุดกรอบใดกรอบหนึ่งเราจะเห็นการเหวี่ยงซึ่งค่อนข้างแรงเนื่องจากว่า ปัจจัยพื้นฐาน ถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วกับสัปดาห์นี้เนี่ยหรือ2สัปดาห์ที่ผ่านมามีผลกับทองคำค่อนข้างน้อยเราจะมองได้จากการอย่างที่อาจารย์พิเชียรพูดการทุบของ
อืม
hedge fund การ roll over สัญญาของ option ซึ่งเมื่อปลายเดือนพฤศจิกที่ผ่านมาก็มีการ หมด สัญญาของ option เดือนธันวาก็มีการ roll over มาก็ทำให้ทองคำเนี่ย ดิ่งลงมาค่อนข้างแรงอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยหลักๆก็จะมาจากพวก hedge fund มาจากปัจจัยทางเทคนิคมากกว่าปัจจัยทางพื้นฐานนะคะ
นะครับก็เรียกว่าตอนนี้
ค่ะ
พวกกองทุนเล่นกลกันนะฮะมีเอานักเทคนิคมานะฮะพอได้จังหวะ20เหรียญยังเอาเลยนะฮะแม่มาทุบแม่น่าเกลียดจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ20 เหรียญแต่นักลงทุนไทยก็นักบู๊ค่ะตอนย่อลงมาก็มีคนเข้าซื้อกันค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ
20 เหรียญ อ๋อก็ซื้อได้ อ๋อไม่กลัว
อย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ดิ่งลงมาจาก50ลงมาที่0804เนี่ยก็มีนักลงทุนเข้ามาทยอยสะสมแล้วก็ดีดขึ้นมาเลยวันเดียวเนี่ยประมาณ10กว่าเหรียญก็ทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่หลุดแนวต้านหรือแนวรับก็ยังเชื่อว่าการลงทุนก็ยังคงสามารถลงทุนได้อยู่เพียงแต่ว่าอยากจะแนะนำนักลงทุนว่าช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สิ้นปีก็น่าจะลดพอร์ตของตัวเองลงมา
อืม อืม
เคยลงทุนไว้ 100% ก็เหลือสัก 50% อะไรประมาณนี้เพราะว่ายิ่งใกล้จะสิ้นปีเนี่ย hedge fund ใหญ่ๆก็เริ่มจะปิด book กันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการ liquidate เยอะๆเราอาจจะไม่เห็นปัจจัยทางพื้นฐานเลยเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้ว่า hedge fund ใหญ่ๆถือ long เยอะถ้าเขา liquidate ออกมันก็จะดิ่งลงมาเยอะหรือว่าถ้าเขาถือ short เยอะเวลา liquidate ออกมันก็จะ ดีดขึ้นมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ความผันผวนของทองคำเนี่ย ถ้าหลุดกรอบเราน่าจะเห็นค่อนข้างเยอะอะค่ะ
นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
มีจังหวะทำกำไรได้นะฮะช่วงสิ้นปีนะฮะ
ค่ะ
แม้ว่าจะดูเหมือนว่าแหมคือเด้งขึ้นเด้งลงแค่10-20เหรียญเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเรารู้จักจับจังหวะดีก็เป็นโอกาสทำกำไรได้ไม่ยากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ อาทิตย์หน้าก็วันหยุดอีกนะฮะวันจันทร์เป็นวันรัฐธรรมนูญนะฮะคุณภวันครับแต่ว่าเมืองนอกเขาไม่หยุดกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ ไม่หยุดใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการลงทุนในทองคำสิ่งที่ต้องจับตามองต้องอิงก็คือตลาดต่างประเทศมากกว่าปัจจัยภายในประเทศมีผลกับทองคำไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ
นะครับก็เรียกว่าต้องดูตลาดโลกเป็นหลักนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กรีซได้เงินกู้ไปแล้วแหมแต่สเปนนี่เดินขบวนจังเลยนะฮะ
ก็ต้องรอความชัดเจนว่าต่อไปสเปนจะขอรับเงินช่วยเหลือไหมหรือว่าสเปนสามารถขายพันธบัตรเพื่อโลเวอร์ต่อไปก็ต้องดูความชัดเจนถ้าสเปนโชว์ความงอนแง่นออกมาต่อไปก็จะเป็น topic หลักต่อไปที่จะต้องพูดถึงนะคะ
นะครับก็เรียกว่า สเปนนี่ก็ยังไม่ยอมขอเงินช่วยเหลือจาก IMF จริงๆสักทีนะฮะ
ค่ะก็คงจะรอค่ะว่า IMF จะยื่นข้อเสนออะไรบ้างอาจจะดูจากกรีซเป็นหลักแต่กรีซก็ได้ลดจากเจ้าหนี้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูต่อไปอะค่ะว่าเจ้าหนี้ทั้งสองฝั่งให้กู้แล้วยอมโดนคัดลอสมาแล้วแล้วก็ยังให้กู้หนี้เพิ่มเนี่ยต่อไปเจ้าหนี้หลักๆจะมีเข้ามาอีกไหมนอกจากตัว EU กับ IMF เองเพราะว่าเจ้าหนี้อื่นๆซึ่งเป็นภาคเอกชนก็คงจะเจ็บกับเรื่องนี้ไปค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
นะครับอ้าวอันนี้ก็เป็นเรื่องของทองคำนะฮะโดยสรุปก็คือว่าถ้าลงมาต่ำๆใกล้ๆ 1,700 เหรียญนี่น่าซื้อไหมครับคุณภวันครับ
ก็ยังน่าซื้อค่ะถ้าไม่หลุด
อ๋อ
1,704 เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการรับต้านตามปัจจัยทางเทคนิคแต่ถ้าหลุด 1,704 ขึ้นลงมาเนี่ยให้ไปรับแถว 1,685 หรือ980 ปลายๆน่าจะ work กว่าเพราะโอกาสที่จะหลุดเลยเนี่ยดิ่งไปอีก10เหรียญมีความเป็นไปได้ค่ะ
โอ้นะฮะเอาละครับก็ยังไงอย่าหลุด
ค่ะ
1,700 เหรียญก็แล้วกันนะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณภวันมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับว่าแล้วนะครับ เราก็มาดูกราฟทองคำสักหน่อยนะคุณบุรกิจ
ครับ
ทองคำช่วง